สูตรดองปูนอกน้ำแข็งเลยครับเด้อ เอาให้มันสลบไว้ เนื้อมันจั่งสิบ่เน่า วิธีการดองปูนา กำลังสลบแล้ว บางโตก็สลบไปแล้ว เฮ็ดไปเพื่อหยังเนาะเฮ็ดเพื่อให้ เนื้อไอ้ ข้างในไอ้มันมันให้มันแน่น นี่เราก็มาเตรียมกระเทียมกันก่อน กระเทียมไว้ แล้ว ตอนนี้ปูก็เริ่มไป ปูมันก็เริ่มนอกแล้ว เดี๋ยวรอสักพักครับ แล้วเดี๋ยวลงโหล ลงในโหล เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลาย มีน้ำปลา น้ำปลาแท้ แล้วก็ปูล้างให้สะอาดแล้วจั่งมาน็อกไอ้น้ำแข็งเด้อครับ ถ้าบ่น็อกนี่มันก็ เฮ็ดให้เนื้อมันแตก แล้วก็มี กระเทียม กระเทียมปอก แล้วก็ขวดโหล เฮ็ดง่ายง่ายบ้านบ้าน ปูซื้อมาแต่ตลาด <laughs> อืมกำลังเนี่ย เอ้ยเพิ่นน็อกคักคักซะก่อนเพิ่นสลบคักคักซะก่อน ตัวน้อยมันสลบเบิดแล้ว เหลือตัวใหญ่ ยังมาพ้อกันอีกเทื่อตอน ที่เอาลงไอ้โหลเด้อครับเด้อ เอาบัดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายเด้อครับ ตอนสุดท้ายก็คือ เอาปูใส่โหลแหละครับ ใส่กระเทียมลงไป เดี๋ยวถ้าปูใส่ร้ายบดใส่ร้ายเลยครับ ตอนสุดท้ายจริงๆก็คือ นี่ครับ น้ำปลา น้ำปลาลงไป